เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมในวันเช่นเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวของน้องพัดลมกันนะครับ หรือพูดกันง่าย ๆ ตัวของระบำเวหาธาตุลมกันนะครับ เนื่องจากว่ามันมีกิจกรรมเพื่อนๆมันมีกิจกรรมเข้ามานะครับ ก็คือกิจกรรมคำขอพรของนักระบำเวหานั่นเองครับ มีหลายคนก็ถามมาว่าเออมันเก่งไหม แล้วมันสามารถแบบเขาเรียกไงเอามาใช้งานอะไรยังไงได้บ้าง เราอาจจะมีติดไว้แบบหรืออาจจะบางคนอาจจะ skill เต็มเอาไว้สิบห้าเต็มอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวขออธิบายตัวของรายละเอียดของกิจกรรมก่อนนะว่ากิจกรรมเองมาทำยังไงบ้าง อันนี้ผมขอเรียกเป็นขนมแล้วกันนะครับผมไอตัวของขนมอันนี้เราสามารถที่จะมาแลกได้ง่าย ๆ คือหนึ่งเช็คอินนะครับผมเช็คอินเนี่ยวันวันหนึ่งก็จะได้มาประมาณหนึ่งนะครับประมาณหนึ่งเลยนะครับผมแล้วก็ตัวของเคลียร์ความท้าทายรายวันนะครับผมเคลียร์วิธีการเติบโตนะครับผมเคลียร์ตัวของโถง essence นะครับเคลียร์ส่งกองกำลังนะครับผม arena ท้าทายนะครับผมแล้วก็ตัวของการเคลียร์ quest เล่นซ้ำนะครับอะไรประมาณนี้เป็นต้น ซึ่งบอกก่อนว่าไอตัวกิจกรรมไอตรงเนี้ยนะครับที่เอามาแลกขนมเองอ่ะมันให้ feel คล้ายๆกับตัวของหอยจินน้ำนะครับทำง่ายๆทำง่ายๆ ทีเนี้ยพอเราได้ขนมตัวนี้มาครับเรามาทำตรงนี้ครับเราจะมาเป็นการเขาเรียกว่าปิงโกได้ไหมเพื่อนเป็นปิงโกเป็นกระดานปิงโกได้ปะคือเราจะเอาแต้มนะครับผมสิบแต้มเนี่ยมาทำให้เกิดสัญลักษณ์เห็นเห็นรูปเป็นสีแดงตรงนี้ไหมครับเออเกิดสัญลักษณ์ตรงนี้นะเพื่อนๆแล้วถ้าสมมติว่ามันเรียงเป็นกระดานมันหรือมันเรียงเป็นแถบหน้ากระดานกันเนี่ยถ้าเป็นใครที่เล่นปิงโกจะทราบดีเรียงเป็นแถบหน้ากระดานเราก็จะได้รับของรางวัลตามนี้ไปเลย ซึ่งจริงๆต้องบอกก่อนว่าของรางวัลก็ค่อนข้างดีนะแต่ว่าการหมุนหนึ่งครั้งหรือการหยอดหนึ่งครั้งเนี่ยมันเท่ากับว่าสิบเหรียญเลยทุกคนก็ถือว่าไม่ได้ไม่ได้แย่มากอ่ะเออก็มันหาไม่ยากมากในความรู้สึกของวันนะครับก็เวลาที่เหลือตอนนี้นะครับผมสิบนะครับผมสิบวันกับอีกสิบชั่วโมงนะครับผมก็ใครที่แบบผมว่าคิดว่าน่าจะสามารถทำ awake ได้เต็มเลยนะอาจจะ awake สิบห้าได้เลยนะครับแต่ว่าเรื่องของการกิน skill อาจจะไม่เต็ม <laughs> awake สิบห้าอาจจะได้แต่ว่ากิน skill อาจจะยังไม่เต็มนะครับอันนี้อันนี้อันนี้เท่าที่เท่าที่ทราบมานะประมาณนี้นะครับผมอ่ะ ทีนี้มาพูดถึงตัวของน้องบ้างว่าน้องเนี่ยมีความเก่งยังไงบ้างแล้วมันเป็นยังไงมันเล่นยังไงบ้างนะครับผมโอเคตัวของนักอ่านักระบำเวหาธาตุลมนะครับผมเรียกว่าพัดลมได้ไหมเพื่อนอ่ะพัดลมเนี่ยเป็น monster สายฟื้นฟูเนาะซึ่งเป็นการ heal ที่ค่อนข้างดีนะครับผมดีพอสมควรอยู่นะอ่า skill ที่หนึ่งครับเป็นการตีเป้าเดี่ยวนะครับแล้วก็ทำ damage ปกติเลยนะครับ skill ที่สองครับผม skill นี้ดีมากนะผมจะเป็นการ heal ให้กับพวกรอบๆนะครับแล้วก็เป็นการสร้างในเรื่องของ buff ดาบนะครับหรือพูดง่ายคือ buff เอ ที เค เนาะไอ้ buff ดาบมาเนี่ยเป็น buff ดาบระดับสองเพื่อนๆ buff ดาบระดับสองเนี่ยนานถึงยี่สิบวิเลยนะถือว่าเยอะนะครับ buff ดาบระดับสองเนี่ยมันทำให้ เอ ที เค ของเราเนี่ยแรงขึ้นถึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยถือว่าไม่ได้แย่นะครับแล้วแล้วก็ที่สำคัญคือมัน cooldown เออมันแบบ เป็นระดับสองที่ยี่สิบวิคือนานพอสมควรนะครับแล้วก็ skill ของน้องเนี่ย cooldown เพียงแค่สามสิบวิเท่านั้นก็มีช่วง cap ห่างกันประมาณสามสิบวินะครับผมประมาณนี้แล้วก็ heal นะครับผม heal เนี่ยจะเท่ากับ สี่สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของตนแสดงว่า ตัวน้องเองอ่ะสามารถที่จะบิวเป็นตัวของ เอช พี จ้าจ๋าอ้วนๆได้เลยคือแบบเน้นไปทาง เอช พี ตรงๆ เน้นไปเลือดเยอะๆนะครับฮิวทีนี่คือแบบบ้านช่องพังเต็มหลอดอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะและที่มันมีเงื่อนไขเข้ามาแซมด้วยคือหากเป้าหมายนะครับผมหากพรรคพวกของเราเนี่ยมีเลือด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป จะเป็นการฟื้นฟูเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของตนเอง ถามว่าดีไหมจริงๆก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดีอยู่นะเพื่อนๆ ถ้าเราใส่เลือดเยอะๆเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือฮิวทีก็เต็มหลอดได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ ต่อมาครับผมตรง skill ที่สามครับผม skill ที่สามคือจะเป็นการฟื้นฟู เอช พี ให้กับตัวเองนะครับผมไม่ใช่ฟื้นฟู เอช พี สิเขาเรียกเป็นฟื้นฟูต่อเนื่องไอ้ฟื้นฟูต่อเนื่องมันจะเป็น buff ไม้กางเขนแบบนี้เพื่อนๆอ่ะ buff ไม้กางเขนแบบนี้นะครับผมซึ่งบอกก่อนนะครับมันจะฮิวแรง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าถ้าเป็นระดับหนึ่งนะ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของเป้าหมายเท่ากับว่ายิ่งเลือดเป้าหมายเยอะก็ยิ่งฮิวแรงนั่นเองครับผมประมาณนี้เป็นต้น มันจะเป็นการเหมือนคล้ายๆกับฮิวฟื้นเป็นการฟื้นฟูต่อเนื่องให้ตัวมันเองก่อนนะแล้วก็จะปรับอัตราส่วน ของตัวเองแล้วก็สมาชิกที่เลือดต่ำสุด สมมตินะตัวของน้องเลือดเต็มก็จริง แต่ว่าอาจจะมีเพื่อนสักตัวหนึ่งที่เอ่อเหมือนคล้ายๆกับเลือดจะหมดหลอดแล้วนะครับ มันจะเป็นการอัดปรับอัตราส่วนตรงนี้สมมติว่าเลือดจะหมดหลอดแล้วครับ มันจะเป็นการไปก๊อปพูดง่ายคือจะเป็นการไปก๊อปในเรื่องของเลือดของสมาชิกในทีมของเราคนไหนที่เลือดเต็มมันจะเป็นก๊อปคนนั้นครับ มันทำให้ตัวของน้องเองแล้วก็ตัวที่พรรคพวกที่เลือดจะหมดหลอดเนี่ยมันกลับมาเลือดเต็มอีกครั้งหนึ่งเป็นอารมณ์คล้ายๆกับฮิวทีคือสามารถเปลี่ยนเกมได้เลย skill เนี้ย skill ดีมากนะครับ skill นี้เป็น skill ที่ดีมากๆเลยเพื่อนๆคือหนึ่ง skill เนี้ย cooldown น้อยครับ ยี่สิบ วิเท่านั้น ยี่สิบสี่ วิเท่านั้นนะครับสองครับใช้ mana น้อยด้วยใช้ mana เพียงแค่สี่หน่วยเท่านั้นเราสามารถกด skill สามรัวๆได้นั่นเองเราอาจจะไม่ต้องกด skill สองก็ได้เน้น skill สามได้นะครับแต่ว่าบอกก่อนนะครับผมไอสมาชิกที่เลือกเนี่ยมันแค่ตัวเดียวนะครับไม่ใช่สองตัวนะเพื่อนแค่ตัวใดตัวหนึ่งเท่านั้นนะครับผมทีนี้มาดู ultimate กันบ้างครับ ultimate นะครับผมก็คือจะเป็นการฟื้นฟู เอช พี ให้กับพรรคพวกรอบๆนะครับแล้วก็จะเป็นการปรับอัตราส่วนอ่าปรับอัตราส่วนของสมาชิกทุกตัวนะครับให้มันเท่ากันก็คือพูดง่ายๆคือเลือดเต็มหลอดถ้าพูดง่ายๆคือ ultimate นี่คือหนึ่งเป็นการมีการฮิวฟื้นฟูต่อเนื่องด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นการปรับอัตราส่วนให้กับ เอช พี ของพรรคพวกทั้งหมดเนี่ยเต็มเหมือนกันนั่นเองครับตัวนี้ถ้าจะเอามาเล่นจริงๆอ่ะน่าจะไปเล่น content พวกสายตีคน พี วี พี แล้วก็ อาร์ ที เอ นั่นเองนะครับผมอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปเล่นให้ดูดีกว่าว่ามันใช้งานประมาณไหนบ้างนะครับผมอ่ะคือพอดีผมมีด้วยนะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวให้ดู rune ก่อนนะครับผมใส่เป็น rune ของ rune เลือดสองเซตแล้วก็ต้านทานเซตหนึ่งเลือดก็ประมาณนี้นะครับแต่ว่าบอกก่อนนะผมยังปลุกพลังเพียงแค่ขั้นห้าเท่านั้นนะครับผมอ่ะถ้าไปขั้นสิบ สิบก็น่าจะประมาณนึงอยู่นะ ถ้าไปขั้นสิบผมว่าน่าจะประมาณนึงน่าจะเนี่ย ซี พี น่าจะสูงขึ้นเยอะนะครับแล้วก็ skill ของน้องเองก็ก็ยังไม่เต็มนะครับช่วงนี้ขาดแคลนทรัพยากรหนักมากนะเพื่อนๆนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราลองไปเล่นใน content อาร์ ที เอ ดูไหมว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมอ่ะ อาร์ ที เอ ต้องบอกก่อนเลยจริงๆนะว่าไม่ไม่อยากอ๋อ อาร์ ที เอ ปิดสภาพฮัลโหล อาร์ ที เอ ปิดนะครับผมเซ็งเป็ดเลยแฮะไม่เป็นไรครับไปตี arena ก็ได้ arena สบายสบายหน่อยขอแบบตัวตึงๆได้ไหมครับโอเค ตัวตึงๆนี่เลยเพื่อนๆแล้วก็น่าจะได้อยู่นะผมว่า ไหวไหวแหละอืมมั้ง ไหวแหละมั้งนะครับเดี๋ยวเราไปผูกจิตเป็นตัวของธาตุลมแล้วกันนะครับผม โอเคมา let's go let's go เดี๋ยวขออนุญาตผูกจิตเป็นธาตุลมก่อนนะครับผมโอเคมาครับ ตีไปเลยครับผมตีไปเลยครับสวยสวยดูนะครับผมกด skill สามปั๊บฮิวขึ้นมาเต็มหลอดนะครับเพื่อนๆโคตรดีดีจะจัดโอเค แล้วเราปรับคาถาเป็นคาถาแสงก่อนนะครับผมจะได้ support จ้าจ๋านะผมโอเคตีไป ตีไปสวยกดมาครับผม อ่ะฮะเต็มหลอดครับผมบอกเลยครับผมยังไงใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ตายแล้วกูเนี่ยฮัลโหลเอ้ยกระดูด้าฮิวขึ้นมาสวยครับผมสวยครับพี่ อันนี้ก็กดครับผมปุ๊บจินเต็มหลอดนะครับผมจินเลือดเต็มหลอดอีกแล้วนะครับผมสุดยอดมาก support support กด skill สอง heal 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 ไม่ได้ครับติดห้ามฮิวเลยจะเชื่อชิบหายแหละห้ามฮิวเยอะเกินห้ามฮิวเยอะเกินไปพี่ฮัลโหลใกล้แล้วใกล้ตายแล้ววิ่งวิ่งวิ่งเอวิ่งเอเอกดฮิวขึ้นมาไม่ได้อีกเช่นเคยนะผมไม่เป็นไรครับผมเรากด ultimate อ้าวเอาตายแล้ว ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเออกำลังจะวิ่งกด ultimate เลยเมื่อกี้กำลังจะ flicker โยกกด ultimate บ้าเอ้ยเลยจะเชื่อไม่เป็นไรครับ รอบใหม่รอบใหม่เอาเอาใหม่เอาใหม่แต่ว่ารอบนี้น่าจะตึงว่ะดูสภาพแล้วใครวะโอ้คนนี้ลากหัวคมๆผมแพ้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์คลิปอันนี้ก็ไม่ไหว <laughs> ซี พี มันต่างกันเกินแล้วก็คลิปนี่เป็นเป็นทีมที่แบบจังไรปวดหัวนะครับผมเพื่อนๆหาบ้านที่มันฉูฉีฉูฉีเอ้ยบ้านนี้น่าจะได้อยู่โอเค let's go baby อือฮึ มามามาเมื่อกี้ยังไม่ได้กด ultimate เลยเพื่อนๆโอ้เซ็งเป็ดอุตส่าห์วิ่งหนีตั้งไกล <laughs> ชื่อนายแม่งเท่ว่ะเฮ้ยเพื่อนเราเอาแมวก่อนเลยครับเราเอาแมวก่อนเลยครับแมวมานี่ดิแมวมาแมวแมวมา โอเค กด skill อุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงกดเลือดเลือดเลือดมาครับผมจินไฟเต็มหลอดอีกครั้งหนึ่งยังไงครับผมสบายสบายครับผม ยังไงครับยังไงครับผมอ่ารอรอรอเรากด skill สองเรากด skill สอง อ่าฮะจินเอ้ยจินจินจะเลือดหมดหลอดอ่ะหิวขึ้นมาเต็มหลอดอีก <laughs> โคตรเกรียนนะบอกตรง ไม่ต้องทำอะไรมาก skill สามไม่ต้องใช้ครับเน้น skill เออเออเน้น skill สามพอครับ skill สองไม่ต้องใช้เน้น skill สามอย่างเดียวครับปรับเลือดอย่างเดียวครับผม <laughs> สายอินดี้นะเพื่อนนะโคตรเกรียนอืม ยังไงมาดิก็มาดิครับก็มาดิครับ โอเค ฉันพร้อมแล้วเพื่อน เอาไปสามบอกอันนี้คือมันยังไม่ได้แบบดาวทองมากเพื่อนๆนะฮะอันนี้มันยังไม่ได้ดาวทองแต่ว่าเราหาพยายามหา ซี พี ที่ใกล้ อันนี้ไม่ได้ว่ะผมผมแพ้ creep หนักมากจริงๆทุกคนผมแพ้ creep แบบหนักหนักจริงเฮ้ยอันนี้น่าจะสูสีอยู่เพื่อนไป let's go อันนี้น่าจะสูสีอยู่สูสีอยู่ เราเน้นฮิวรัวๆนะครับผมจริงๆมา let's go มาครับมาครับยังไงเพื่อน เอาแมวก่อนเลยเพื่อนๆเอาแมวก่อนเลยแมวแมวมานี่แมวโอเคสวย เดี๋ยวปรับเป็นธาตุเป็นธาตุลมก่อนนะครับผม ปรับเป็นแสงแมวแมวมานี่แมวโอเค แล้วก็ heal buff ดาบสวยครับผมไม่มี heal แต่มี buff ดาบก็ได้แล้วนะจริงๆเดี๋ยวรอ skill สาม กดครับผมอู้แต่ว่ามันแพ้ห้าม heal จัดเลยเพื่อนๆนะฮะ ห้าม heal จะจัดยังไงยังไงใกล้จะตายแล้วจินไฟจินไฟลูกรักจินไฟลูกรักยังไงกดโอ้โหเรียบร้อยครับเต็มหลอด <laughs> ฮิวทีเต็มหลอดนะการูด้าก็บอกว่าสดชื่นนะเอ้ยเอ๊ะเราจะตายเราจะตายเพื่อนเราจะตายเราจะตาย ฮิวให้ตัวเองก่อนครับกดกด มันเอ้ยเรียบร้อยสดชื่น <laughs> ทะลุฮิวด้วยว่ะทะลุห้ามฮิวด้วยว่ะเพื่อนเก่งว่ะเจ๋งว่ะ ตีมาครับตีปั๊บทะลุห้ามฮิวโอ้โหสุดยอดครับห้ามฮิวก็ทะลุนะครับผมสุดยอดมันเป็นการ balance มากกว่ามันไม่ได้เป็นการฮิวเพื่อนมันเป็นการ balance เลือดเนี่ยหรือเป็นการก๊อปเลือดมากกว่าครับดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวของน้องเองสามารถ spam skill ที่สามได้เรื่อยๆนั่นเองครับผมตัวนี้ค่อนข้างโกงอยู่นะกด ultimate ไปดิโชว์ไปหนึ่งช่ำครับผม บอกเลยว่าเต็มหลอดครับผม monster ทุกตัวเราแบบเลือดเต็มหลอดทุกตัวเลยโคตรเก่งอ่ะเออใช้ได้ใช้ได้ไม่แย่ไม่แย่ ก็เป็นเอาพูดง่ายๆคือมันเป็นทีม sup ดีๆนี่เองเพื่อนๆก็ใครที่แบบมีน้องหรือแบบอยากจะเล่นน้องก็ลองเล่นได้นะครับก็เก่งอยู่เหมือนกันนะครับผม